สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
นี่ครับมารีวิวที่นี่นะครับ TV036 ครับลูฟี่ของเรานั่นเองครับเราญี่ปุ่นนะใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ กล่องนี้ก็มี 4 ชิ้นครับโมเดล 2 เสา 1 ฐาน 1 ครับ ในส่วนของโมเดลนะครับผมขออนุญาต ประกอบไปเลยนี่ ลูฟี่ตอนนี้ใส่ชุดสีฟ้านะครับดูหน้ามีความยิ้มแย้มนะครับ แล้วก็มีตัวนี้มาด้วยนะสมบัติที่บาร์กี้อยากได้ นี่ฮะรองเท้าหมวกฟางตาปั๊มอยู่ด้านหลังเลย ชัดๆนะครับรายละเอียดหมวกนะดู สวยงามนะครับ จริงๆก็จะเหมือนกับลูฟี่ทั่วไปนะครับเปลี่ยนแค่สีเสื้อนะ <laughs> โอเค แล้วก็มาดูที่เสานะครับเสาก็จะเขียนว่า 5A นะครับ 5A น่าจะมาจากโวลุ่ม5นะครับแล้วก็ตัวแรกของชุดนะครับ มีหมุด2อันแล้วก็ตาปั๊มครับนี่ลิงก์กันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันครับนี่ก็ใส่ด้านหลังลงไปเลย ชึบ แล้วก็เอา มาใส่ครับฐาน แล้วก็ดันให้ตรงหมุด ระวังหมุดหักนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับลูฟี่ครับไปดูกันครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ